หลายคนสอบถามเข้ามานะครับ มีกล้องวงจรปิดแบบไม่ต้องเดินสายไฟไหม วันนี้ผมมีกล้องรุ่น Vstarcam CB สิบเอ็ด นะครับ สามารถตอบโจทย์คนที่ต้องการกล้องวงจรปิด แบบไม่ต้องเสียบปลั๊ก ไม่ต้องเดินสายให้วุ่นวาย ไม่ต้องงอช่างให้มาติดตั้งให้นะครับ Vstarcam CB สิบเอ็ด กล้องวงจรปิดไร้สายของจริง ความละเอียดถึง สอง ล้านพิกเซล ในตัวเนี่ย built-in แบตเตอรี่อยู่ในตัวถึง หมื่นห้าพัน มิลลิแอมเรียกได้ว่าบันทึกใช้งานได้หลายวันเลยนะครับ และยังมาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด ห้าจุดห้า วัตต์นะครับ เรียกได้ว่าเวลาแดดแรงๆมาเนี่ยมันจะชาร์จแบตได้ยาวนานมาก ทนแดดกันฝนมาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า และที่สำคัญแบตเตอรี่ built-in อยู่ในตัวไม่ต้องเสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการติดนอกอาคาร ติดนอกบ้าน ติดตามสวนตามฟาร์มบ่อกุ้งบ่อปลา หรือสถานที่ไฟเข้าไม่ถึงนะครับ กลางคืนเราจะดูภาพเป็นสีนะครับ นี่ครับอินฟราเรดที่ชัดมากนะครับ กล้อง Vstarcam รุ่น CB สิบเอ็ด built-in ไมโครโฟนอยู่ในตัวและลำโพงอยู่ในตัวนะครับ สามารถสนทนาโต้ตอบผ่านโทรศัพท์มือถือได้ กล้องรุ่นนี้รองรับแอปพลิเคชัน ไอ โฟร์ Plus นะครับ หรือแอปพลิเคชัน O-KAM Login ไอ ดี เดียวกับ ไอ โฟร์ ได้เลยนะครับ ราคาปกติของกล้องอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้พิเศษสุดๆ เพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถม Memory Card สามสิบสอง กิกให้ หนึ่ง ตัวนะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ย้ำนะครับ เป็นกล้องวงจรปิดที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟ มาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่ที่ built-in อยู่ในตัวนะครับ หากใครที่ไม่สะดวกในการเดินสายไฟเดินปลั๊กไฟสามารถสั่งกล้องรุ่นนี้ไปใช้งานได้นะครับ ใครที่สนใจสามารถพิมพ์ ซี เอฟ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทที่คอมเมนต์ได้ และทางทีมงานผมจะติดต่อกลับไปครับ